สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่โอจะมาแบ่งปันวิธีการทำดอกมะลินะคะ อุ๊ย หล่น <laughs> ดอกมะลินี้นะคะก็จะมีใบในตัว แล้วก็ทำเป็นเข็มกลัดนะคะ เอาไว้สำหรับติดอกเสื้อนะคะ หรือว่าจะเอาไปติดกระเป๋าติดหมวกก็ได้นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลย แค่เพื่อนๆมีไหมพรม หรือว่าอันนี้แม่โอใช้เป็นไหมคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราสามารถใช้ไหมที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหมคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม่โอก็จะใช้สีเขียวทำเป็นใบไม้ แล้วก็สีขาวนะคะ ทำเป็นดอกมะลิ แล้วก็จะมีกรรไกรตัดด้าย มีเข็มสำหรับ เอาไว้ร้อยนะคะ เป็นเข็มหัวทู่เนาะ แล้วก็มีโครเชต์นะคะ เบอร์สี่ หรือว่า สองจุดห้า มิลนะคะ แล้วก็มีเข็มกลัด แป้นเข็มกลัดนะคะ ก็จะเป็นแป้นกลมๆแบบนี้นะคะ แม่โอจะใช้ขนาดอยู่ที่ สองจุดห้า เซนนะคะ ก็คือมันก็จะพอดีกับฐานของดอกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มถักโซ่นะคะ ให้เพื่อนๆเผื่อปลายไหมนะคะ เอาไว้ประมาณ สามสิบ เซน หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ประกอบดอกตอนที่เราจะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มโซ่ที่ สี่สิบหก โซ่นะคะ ขึ้นโซ่ได้ตามความถนัดของเพื่อนๆแต่ละคนได้เลยนะคะ แล้วก็นับให้ครบ สี่สิบหก นะคะ พอครบ สี่สิบหก โซ่เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนับย้อนกลับมานะคะ อีก หก โซ่ เสร็จแล้วก็แทงเข็มลงไป แล้วก็ควักขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบทีเดียวเลย ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ช่องนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ทำโซ่อีก สาม โซ่นะคะ แล้วก็นับไปอีก หนึ่ง สอง แล้วก็แทงเข็มลงไป แล้วก็ควักขึ้นมา แล้วก็รวบหมดเลยนะคะ ก็จะได้เป็นช่องเล็กๆขึ้นมานะคะ ต่อไปเราก็ทำโซ่สาม แล้วก็แทงเข็มลงไปเว้นช่องนะคะ ก็คือนับหนึ่ง สอง แล้วก็แทงลงไปนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ แทงลงไปเหมือนเดิมค่ะ เว้นช่องนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ โซ่สาม แล้วก็คดลงไป เว้นช่องนะคะ ทำไปจนสุด ปลายโซ่เลยค่ะ ก็จะได้รวมกันอยู่ที่ ยี่สิบ ช่องพอดีนะคะ พอทำไปจนสุดปลายโซ่แล้วนะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบ ช่องพอดีเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นช่องเล็กๆเล็กๆนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ช่อง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำเกสรตรงกลางมันก่อนนะคะ โดยเริ่มที่ โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วแทงลงไปในรูเลย เสร็จแล้วก็ควักขึ้นมานะคะ เราก็รวบหมดเลย แล้วก็โซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ควักลงไปนะคะ เป็นพอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็รวบหมดเลย อันนี้ก็เป็นพอหนึ่งคอเช่นกันค่ะ ทำเป็นสองครั้งนะคะ ในหนึ่งรู เสร็จแล้ว รูถัดไปนะคะ เราก็จะทำพอหนึ่งคอสามครั้ง ช่องที่สามนะคะ ก็ทำเหมือนกัน พอหนึ่งคอสามครั้ง เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นโซ่อีกสามครั้ง แล้วก็คดลง ในช่องที่สามนะคะ ก็จะได้เป็นเกสรข้างในเนาะ ต่อไปนะคะ ช่องที่สี่ก็จะ คดลงก่อนนะคะ เสร็จแล้วโซ่สาม พอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วก็โซ่สามอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็คดลงช่องเดิม ก็จะได้เป็นกลีบมะลิแบบนี้นะคะ ช่องถัดไปเราก็ทำเหมือนกันนะคะ คดแล้วก็โซ่สามพอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สามแล้วก็คดลงที่เดิมนะคะ คดลงช่องเดิมทำแต่ละช่องนะคะก็จะเป็นกลีบดอกไม้หนึ่งกลีบนั่นเองนะคะ ให้ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนได้สิบหกกลีบนะคะ หรือถ้าบางคนเนี่ยอาจจะได้ช่องมากกว่านั้นก็คือให้เหลือไว้สามช่องสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะใส่ใบเนาะ เดี๋ยวเราจะ ถักไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ใบด้วยกัน พอครบกลีบแล้วนะคะ เราก็สามารถ ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ ไม่ต้องเหลือไว้ยาวนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย เสร็จแล้ว ก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ กลีบดอกเล็กๆเล็กๆ ในส่วนของใบนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นสองใบ สามใบ สี่ใบก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะโดยการเพิ่มหรือว่าลดจำนวนกลีบลงได้นะคะ อันนี้เราจะทำสามใบ แล้วก็เหลือไว้สามช่องนะคะ เสร็จแล้วเริ่มต้นด้วยโซ่สาม อันนี้เปลี่ยนได้เป็นสีเขียวเสร็จแล้วนะคะ แล้วพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง อันนี้จะเป็นพอสองคอนะคะ หนึ่งครั้ง ก็คือพันหัวเข็มสองครั้งนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม แล้วก็คดตรงที่ปลายพอหนึ่งพอสองคอหนึ่งครั้งเมื่อกี้นะคะ คดลงไปเลย เสร็จแล้วก็จะพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ ไปกันแบบช้าๆเลย ก็จะได้เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็โซ่สาม แล้วก็คดลงช่องเดิมนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นใบไม้หนึ่งใบ แบบนี้ค่ะ ใบไม้ที่มีปลายแหลมนะคะ ช่องถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือคด แล้วก็โซ่สาม พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง พอสองคอหนึ่งครั้ง โซ่สาม คดข้างบนนะคะ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง โซ่สาม คดลงช่องเดิม ก็จะได้ใบไม้อีกหนึ่งใบนะคะ ใบสุดท้ายก็ทำเหมือนกันค่ะ จนครบสามใบ พอครบสามใบเสร็จแล้วนะคะ ก็คือให้ตัดปลายไหมได้เลย ไม่ต้องไว้ยาวนะคะ เราก็จะได้ใบไม้สามใบแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหลายๆใบก็สามารถเพิ่มได้นะคะ หรือว่าลดจำนวนลงได้ค่ะ จัดการเก็บปลายไหมนะคะ เข้าไปข้างในนะคะ ให้เรียบร้อย โดยการใช้เข็มค่ะ จะง่าย ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ มีใบสามใบ อยู่ตรงปลายนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นกลีบเล็กๆเล็กๆ แล้วก็ตรงอีกปลายอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นเกสรนะคะ ที่ยาวติดกันเลย สามช่องนั่นเอง ส่วนปลายไหมที่เหลือนะคะ ที่เราเผื่อไว้ตั้งแต่แรก ให้เอามาใส่เข็มนะคะ ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะประกอบดอกกันนะคะ โดยการม้วนเกสรเป็นเล็กๆเลย แบบนี้ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ สอยให้แน่นให้เรียบร้อย การประกอบดอกนะคะไม่ยาก ก็แค่หมุนไปให้แน่นๆ แล้วก็ใช้เข็มสอยไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือพอหมุนเกสรเสร็จปุ๊บ แล้วก็หมุนกลีบไปเรื่อยๆนะคะ ตอนที่หมุนไปเราก็สอยไปเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ไม่หลุดออกจากกันเนาะ แล้วก็มันก็จะประกอบกันมาเป็นดอกนะคะเราก็จะหมุนเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เย็บไปด้วย เพื่อป้องกันให้ไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะคะ นะคะ ก็หมุนไปแล้วก็เย็บไปนะคะ พอถึงตรงใบ แล้วก็เย็บยึดติดให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนกันเลยตรงปลายก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เนี่ยค่ะ ก็เย็บให้มันแน่นหนา เย็บไม่ให้มันหลุดนะคะ เราก็เย็บให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดอกของเราก็จะสวยงามตามธรรมชาติเลย กลีบดอกมันก็จะสลับกันเองนะคะ หรือว่าเราจะจัดให้มันก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราก็แค่หมุนหมุนหมุน มันก็จะกลายเป็นดอกของมันเองเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาติดเข็มกลัดกันนะคะ ไม่ยากแล้วขั้นตอนนี้ สวยไหมคะทุกคน ปีนี้เราก็จะมีดอกมะลิฝีมือของเราไปไหว้คุณแม่นะคะทุกคน ทำขายก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำแจกก็ได้ค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือแป้นเข็มกลัด เราจะใส่กาวตรงที่แป้นเข็มกลัด หรือว่าจะใส่กาวตรงตูดดอกมะลิก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็แปะลงไปเลย ไม่ยากค่ะ สวยงาม เสร็จแล้วนะคะทีนี้เอาไปติดเสื้อได้เลย ดอกมะลิของเรา เราจะสามารถทำเป็นเข็มกลัด ทำเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ จะเห็นได้ว่าดอกมะลิของแม่โอ๋เนี่ยมีหลายขนาดมาก ก็คือว่าทดลองทำแบบหลายขนาดมากค่ะ แล้วก็มาลงตัวที่ขนาดสุดท้ายนะคะ ก็คือว่ามันจะดูพอดีดอกไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน ทำตามง่ายๆได้เลยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามแม่โอ๋ได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย